skill สอง skill หนึ่งรัวๆเราก็ตาย
เฮียมหาศึก รถชน Arai Wa มันชื่อเฮียละครเตล่า
เหมือนไปเจอกันนะค
ไปพี่ไปเดนมังกรเองน้อง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปกับมึงเอง
มาเด้สตันทีตายหายเฮีย
มันต้องถือเหมือนกันด้วยวะ
ไม่รู้อะ กูเก่งอะ
มือขึ้นก่อนลงเลย
อ้าวไอ้ควาย เกือบหลับมึงเกือบหลับ
เรียนกลางไปเลยวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
damage เราแรงกว่ามันเยอะ แล้วมาทำเหี้ย buff แดงกูเอ้ย buff ฟ้ากูหรอก เฮ้ยบุกแดงมันบุกแดงมันปั๊บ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 
ไม่
เราตึงกว่าเราตึงกว่าเราตึงกว่า ปอรอ skill หนึ่งใส่อันนี้เอาดิ
ของเราถูกโจมตี
เรียบร้อย
ไม่มีใครเก่งเท่า
ไอ้เหี้ยไปดิเอาดิเอา
ไอ้เหี้ยเพลงมาพอดีเลยเหี้ย ไปหลอกกันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเลี้ยวไม่ทัน กลับมาชนตรงนี้สักหน่อยไอ้เหี้ย
Dragon and Slayer have appeared.
อีเฟกต์มันทำไม
ไม่เสี่ยงนะเขาแล้วความไม่เสี่ยง
ไม่อยากจะเชื่อ
เข้ามาก็น่าจะตายฟรี
รีเฟกมาช่วย
เหี้ยเมื่อกี้ตัดสินใจช้าไปสัตว์
ยิงไม่ได้หรอ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไอ้เหี้ยโชว์แอค
ถูกโจมตี
ใช่มันต้องแอคไอ้เหี้ยมันทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ขอมีอันตีก่อน
ให้เขาได้แอคมากไอ้เหี้ย ถึงจะได้มาฟรีสักที
เหี้ยนิดเดียวไอ้สุด
มา
An enemy has been defeated.
ใส่สุดแบบไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
พี่ฟังก่อนนะ
พี่มังกร ไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
อยากจะเชื่อ
เราจะได้เรื่องนี้ สาแบบ นี้ดิ
Your team has destroyed a tower.
ชอบไอ้เหี้ย พวกพี่เด็กแว้น
Your team has destroyed a tower.
ออกลูกซองทำไม
เร็ว
ปะ บูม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 
An enemy has been defeated.
<laughs>
สวย
เหี้ยติดหิน
ไม่ได้เงินสักทีไอ้เหี้ยไอ้เต้
ไอ้เต้ม เหี้ยกูอยากได้มากูอยากได้บัฟฟ้า
An enemy has been defeated.
ไม่ได้เหมือนกัน
ไอตีมาสอง
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
วางกัน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลืมเปลี่ยนครับ ด้วยติมเปลี่ยนวะ เฮียกูชอบอ่ะ แล้วเมื่อกี้กูพิมพ์รีเฟกไว้ชลาแต่ไม่ได้กดทั้งหมด
กูแหลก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 
อ๋อกูพิมพ์ให้เพื่อนกูนี่หว่า
กูแหลกกูแหลกช่วยกู ไอ้เหี้ย40 เฟรม 40 เฟรม
Ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยเฮียมึงก็เอาเกินเมเปิ้ล
Executed. Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
เงี้ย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 
เออเอาเลย
ก็มาได้ไหม เฮียจะตาย
Ultimate.
เฮียเพลงอยากได้เลย
Your team has destroyed a tower.
แต่กูไม่มีติ
An enemy has been defeated.
Sky sky sky
บอก กูก็หลับ
Your team has destroyed a tower.
sky sky sky
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยไอ้แย่มาฟ้ากู
เฮียไม่ออกมาให้กูชนเลยเฮีย
โอ้แหลกแหลกอย่ากดวาร์ปได้ไหม อย่าวาร์ปดิเครื่องกูจะระเบิด
ไอ้เหี้ยพาไปด้วย เหี้ยไม่ทัน
Bloodbath.
เอ้า
Has been defeated. An enemy has been defeated.
นาคอนกูเลยได้ปะ
อ๋อผิดหวังหมดไป
โหดเกิน
เอาน้ำมันไปพี่ เราไฟหน่อย
Shut down.
เฮียกูเพิ่งรู้ว่าทีเราตายแค่สองตัว
Ultimate.
ชนะปืนนะดินะแหละ
ดูป้อมดิป้อมตีไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยเอาโดนแม่ง
Bloodbath.
เฮียเพิ่งตายทั้งหมดสองตัว กูคือหนึ่งในนั้น เรียบร้อยแตกคู่
Dominating.
เฮ้ยไล่ถึงขนาดนั้นเลยแจ็คจับอยู่คนชนผม ไอ้เหี้ยโอ้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หนักกวน
Your team has destroyed a tower.
Shut down. Ace.
เฮียมันต้องมันไม่ Arai Wa มันไม่ Arai Wa อยู่หลังห้องเครื่องอะดอมไม่ดิดโปเตโต้อะ มันไม่สำคัญหรอกว่าอยู่หลังห้องเครื่อง
Bloodbath.
แล้วมันต้องต่อ Arai Wa มันสำคัญที่ว่าให้อยู่หลังห้องเครื่อง
แต่ก็โดนกูแต่กู
มันสำคัญกูไอ้เฮียกูยังพิมพ์ผิดผิดถูกถูกอยู่เลยสัตว์รีบไปหน่อย ใครมากับพี่บ้างน้อง
เนี่ยไปแล้ว
You have defeated an enemy. Double kill.
ใครจะตายใครจะตาย
Ultimate.
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย เฮ้ยกูแหลก
You have been
จะเป็นว่าอ้าวจบเลยเฮีย
กูโคตรแหลกเลยกูไม่รู้กูตีอะไรอยู่
เฮียจบ เฮียอย่างมัน